ทุกคนอยากโพสต์ TikTok นะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาโพสต์นี่เลย ไปที่คอมพิวเตอร์ของคุณแล้วพิมพ์คำว่า www.tiktok.com แล้วมาตรงคำว่าอัปโหลดวิดีโอ เมื่อกดอัปโหลดตรงนี้แล้วนะครับ มันก็จะเด้งมาให้เราเลือกวิดีโอในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราครับ ใส่คำบรรยายนะครับ ใส่หน้าปกได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถกำหนดได้ว่าจะให้ใครดูวิดีโอ อนุญาตให้แสดงความคิดเห็นไหมหรือ duet เหมือนในตัวแอปพลิเคชันเลยนะครับ จากนั้นติ๊กถูกคำว่าตั้งเวลาวิดีโอนะครับ และคราวนี้เราจะตั้งเวลาให้โพสต์วันไหนก็ใส่ไปได้เลยครับ อย่างเช่นสมมุติว่าเราจะตั้งโพสต์วันที่ 10 แต่ว่าโอป้าอยากจะให้โพสต์ตอน5โมงเย็น เราก็สามารถที่จะติ๊กถูกตรงนี้เพื่อจะตั้งเวลาได้นะครับ และถ้าเกิดว่าพี่ๆนะครับโหลดวิดีโอเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ เวลาเรากดนะครับ ก็แค่กดจิ้มตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะอัปโหลดวิดีโอที่อยู่ในไฟล์เครื่องของเราให้เห็นไหมครับ กดจิ้มเข้าไปนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้โหลดวิดีโอเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็จะมีวิดีโอเห็นไหมครับ คุณก็แค่อัปโหลดวิดีโอลงไป พอคุณอัปโหลดวิดีโอใส่คำบรรยายให้เรียบร้อยติดแฮชแท็กให้เรียบร้อย เลือกปกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มากดคำว่าตั้งเวลาเท่านั้นเองครับ พอเรากดตั้งเวลานะครับไอตัวคลิปของเราเนี่ยมันก็จะไปเล่นตามเวลาที่เรากำหนดไว้ครับ อันนี้ก็จะช่วยนะครับให้พี่ๆที่ไม่มีเวลาโพสต์เนี่ยแล้วสามารถผลิตคลิปสำรองไว้ได้นะครับ มันก็จะลงตามเวลาที่พี่ๆกำหนดเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ช่วยย่นระยะเวลานะครับ ที่เราจะต้องมานั่งทำงานลงคลิปต่อคลิปใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้นะครับ พิมพ์ชอบใต้คอมเมนต์แล้วเดี๋ยวโอป้าจะทำคลิปดีๆแบบนี้ให้กับคุณอีกนะครับ สวัสดีครับ